สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเน้นอิทธิพลจากดวงดาวที่ส่งผลกระทบต่อตัวคุณค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้แม้ว่าจะมีดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายเพียง2ดวงคือดาวพระศุกร์และดาวพระอาทิตย์แต่อิทธิพลของดาวอื่นๆที่ยังส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีก็ยังคงอยู่ค่ะเรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านในแต่ละมุมกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย้ายออกจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูนะคะที่ต้องพูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ดาวพระศุกร์เคยสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกร่วมกันกับดาวพระพุธซึ่งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำไม่พอเท่านั้นดาวคู่ธาตุน้ำคู่นี้ยังทำการเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดีซึ่งกลุ่มดาวนี้ตามหลักโหราศาสตร์โบราณก็จะถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่มีความพิเศษค่ะแต่ในระยะเดือนพฤศจิกายนนับตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ได้ออกจากการเล็งกันกับดาวพระพฤหัสบดีแล้วนะคะได้ออกจากการโคจรร่วมกันกับดาวพระพุธดังนั้นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งแต่ถ้าเราจะพิจารณาโดยภาพรวมในช่วงที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกุมได้ทำการโคจรโยกย้ายจากราศีพิจิกมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูเท่ากับว่ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาก็ย่อมเป็นจังหวะและเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมค่ะและการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรซึ่งคำว่ามหาจักรหมายถึงการต่อสู้บุกบ่าการฝ่าฟันเพื่อที่จะนำมาซึ่งชัยชนะและความสำเร็จมหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ออกจากราศีพิจิกออกจากเรือนกัมมะของดวงชะตาต่อเข้าราศีธนูอยู่ในเรือนลาภะถือว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ขยับดีเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีจุดเปลี่ยนหรือจุดหักเหบางอย่างที่เกิดขึ้นต่อดวงชะตาของคุณ ชาวลัคนาราศีกุมคะความสำคัญเลยของดวงชะตาคุณนั่นก็คือสิ่งที่คุณกระทำสิ่งที่คุณรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นจุดที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองค่ะชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้เหมาะมากที่จะพัฒนาตัวเองเหมาะมากที่จะพัฒนางานเหมาะในแง่มุมของการตั้งใจทำงานอย่างมากนะคะคุณได้รับผิดชอบหรือได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ใดช่วงนี้ต้องทำอย่างสุดแรงสุดใจทำอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะคอยจ้องหรือว่าคอยเพ่งเล็งดูคุณอยู่เขาก็จะได้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในตัวคุณนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะดาวพระศุกร์มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะอาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ตัวคุณนั้นจะมีชื่อเสียงมีลาภยศเกียรติยศเกิดความสำเร็จต่างๆในแง่มุมของการเงินการทองโดยเฉพาะชาวราศีกุมท่านใดที่ทำการค้าการขายช่วงนี้วางแผนในเรื่องของการตลาดได้เลยเหมาะในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเหมาะในการเปิดตัวธุรกิจใหม่ๆค่ะสำหรับราศีใดที่ยังไม่เหมาะสมัยก็จะแนะนำเลยนะคะว่ายังไม่เหมาะให้รอจังหวะแต่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมเป็นช่วงที่เหมาะในการลุยเหมาะในการเดินหน้าเป็นอย่างมากและธุรกิจใดที่ชาวลัคนาราศีกุมทำถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามเครื่องดื่มอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคมันก็จะมีมุมที่ดีมีความคึกคักเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงหรือธุรกิจความงามอย่างเช่นคลินิกอาหารเสริมนะคะการท่องเที่ยวแนวนี้ค่ะจะมีมุมที่ดีเป็นอย่างมากและนอกจากดาวพระศุกร์จะเป็นดาวตัวแทนของความสวยความงามแล้วก็ยังเป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับเรื่องของเงินด้วยดาวพระศุกร์หมายถึงเงินสดค่ะเมื่อดาวเงินสดโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะการกระทำของชาวลัคนาราศีกุมมันจะเป็นจุดบ่อเกิดหรือเป็นจุดเริ่มต้นในการหาเงินหาทองหารายรับรายได้มาสู่ตัวคุณ เนี่ยค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีกุมในระยะเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะราบรื่นและราบเรียบเสมอไปอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเข้ามาแทรกระหว่างทางหรือสร้างความเดือดร้อนความหนักใจให้กับตัวคุณได้ในระหว่างทางคุณก็ต้องใจเย็นๆให้มากในจุดนี้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมในระยะเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้ถือเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะในการลุยเหมาะในการเดินหน้าคุณคิดอะไรได้อยากจะริเริ่มอะไรขอให้ริเริ่มค่ะอยากจะศึกษาต่อหาความรู้ในด้านใดก็ขอให้ลงมือทำค่ะเพราะเมื่อดวงชะตาของคุณก้าวเข้าสู่เดือนธันวาคมปี 2567 มันจะเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์นั้นได้โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมังกร อยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตานั่นเอง ชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะเจอกับปัญหาหลากหลายด้าน ต้องมีการปรับเปลี่ยน ต้องมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ หรืออาจจะมีหลายเรื่องหลายราวที่ไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ ไม่ได้ดั่งใจคุณประมาณนี้ รวมไปถึงเรื่องของคดีความ ความขัดแย้งต่างๆ อาจจะเข้ามากระทบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จังหวะไหนที่คุณควรที่จะรีบคว้าเอาไว้ก็ขอให้รีบคว้าเอาไว้ก่อน ดังคำสุภาษิตที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเองค่ะ ประการต่อมาที่สมัยอยากจะเสริมให้แก่ชาวลัคนาราศีกุมภ์เพิ่มเติม นั่นก็คือเรื่องของการพูดการเจรจานะคะ ในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านใด ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสาร ก็ยังถือว่าสายงานเหล่านี้ส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ เพราะดาวพระพุธก็ยังโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมภ์สามารถที่จะเน้นในเรื่องของการเจรจาต่อรองได้เลยนะคะ จะส่งผลทำให้คุณมีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ โดยมากนะคะ มักจะเป็นการพูดหรือเจรจาเกี่ยวกับงานที่เป็นทางการ หรืองานที่ต้องอาศัยความเชื่อถือ งานเหล่านี้จะส่งผลประโยชน์มาสู่ตัวคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของคุณ ในจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระราหูยังไม่ได้รับผลกระทบหรือแรงกระเพื่อมจากดาวดวงอื่นๆที่เข้ามามีบทบาท คอยทำให้ดาวพระราหูอ่อนแรงอ่อนกำลังลง นั่นก็หมายความว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ยังมีพละกำลังอย่างต่อเนื่องค่ะตรงนี้ส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ เพราะจะทำให้คุณนั้นมีแรง มีกำลังใจ มีความมุ่งมั่น มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น และคุณก็จะสามารถนำพาตัวคุณเองไปสู่โอกาสใหม่ๆ คุณจะสามารถนำพาตัวคุณเองไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ชาวกุมภ์หลายๆคนหลายๆท่านรู้สึกว่า เอ๊ะ เราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลย รอจังหวะดีกว่า หรือกล้าๆกลัวๆ แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะ ความกลัวเหล่านั้นจะค่อยๆหมดไปนะ คุณจะมีทัศนคติ คุณจะมีมุมมองในหลายๆด้าน ที่จะนำพาตัวเองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และก้าวหน้าค่ะ ซึ่งสมัยมองว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ สำหรับดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะซึ่งดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวกุมถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 16 พฤศจิกายน ย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือการย้ายจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนกัมมะนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ยังสถิตอยู่ในเรือนสุภะก็คือช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดังนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนแรกคุณยังได้รับอิทธิพลในด้านลบจากดาวพระอาทิตย์อยู่บ้างประปราย เพราะดาวพระอาทิตย์แม้จะสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีอย่างเรือนสุภะแต่เขาได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นตำแหน่งที่ต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลัง ให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังเรื่องชื่อเสียง ระมัดระวังเรื่องเครดิตความน่าเชื่อถือ ระมัดระวังความเสียหายที่จะเข้ามากระทบต่อการงานของคุณ หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้ดั่งใจคุณ ประมาณนี้ค่ะแต่พอดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง นั่นก็คือเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะมาอยู่ที่ราศีพิจิกแล้ว ย่อมส่งผลดีต่อด้านการงานให้กับคุณมากขึ้นอีกนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์ที่มาอยู่ที่ราศีพิจิกนี้ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีพฤษภ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ ดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูค่ะตรงนี้จะส่งผลดีเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีกุม คุณจะได้รับความโชคดีในแง่มุมของโชคลาภการเงิน การทอง ได้รับความสำเร็จในด้านการขาย การพูด การเจรจาการปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัว การได้ริเริ่มสิ่งใหม่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน มีคนที่มีอำนาจหรือคนที่มีสี มีขั้น มีตำแหน่งเข้ามาให้การ support ชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระพฤหัสเพียงดวงเดียว ยังทำมุมเล็งไปยังดาวมฤตยูด้วย เพราะดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูเขาก็อยู่ด้วยกันที่ราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีกุมให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะระบบเลือด โดยเฉพาะระบบสายตาต่างๆ ความดันโลหิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนตาพร่าตามัว หรือบางคนมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสายตา ต้องตัดแว่นใหม่ ซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่ หรือบางคนทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่หน้าจอโทรศัพท์มากเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการตาเมื่อย ตาล้าได้ ต้องดูแลตัวเองให้ดี และชาวกุมบางคนอาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดผ่าเจาะนะคะ บางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น มดลูกรังไข่ประมาณนี้นะ หรือคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นเรื่องของอัณฑะ หรือว่า มีปัญหาในระบบต่างๆของคุณผู้ชายนะคะ ก็ว่ากันไปต้องพยายามดูแลสุขภาพนะคะ และสำหรับดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะค่ะได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาดาวพระอังคารอยู่ในจุดที่เรียกว่า เรือนเสียเป็นภพเรือนที่ให้ผลในเชิงลบดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมอาจจะยังมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับด้านการงานมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและคนรอบข้างเพราะดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายสหัชชะหมายถึงการเดินทางสหัชชะหมายถึงออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียสหัชชะเนี่ยความหมายของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะคือมีความหมายทั้งในแง่มุมของคนในแง่มุมของการปฏิบัติตัวด้วยอย่างเช่นการพูดการเจรจาและการเดินทางอย่างที่สมัยได้บอกไปนั่นเองค่ะและเมื่อดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริซึ่งเป็นภพเรือนเสียชาวลัคนาราศีกุมคุณต้องระมัดระวังการผิดอกผิดใจกับคนรอบข้างคนรอบตัวเพราะดาวพระอังคารที่มาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎครั้งนี้เขาก็มีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนด้วยนะคะหลายคนหลายท่านอาจจะมีปัญหากับญาติพี่น้องทะเลาะกับเพื่อนนะคะหรือทะเลาะกับคนที่ทำงานหรือไม่เช่นนั้นนะคะการเดินทางอาจจะมีเกณฑ์ประสบพบเจอกับอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนหรือมีคู่กรณีหรือบางคนบอกไม่ได้เดินทางอาศัยอยู่ในบ้านนี่แหละแต่เผลอไปหั่นผักหั่นผลไม้มีดบาดมือหรือบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องผ่าตัดผ่าเจาะก็ว่ากันไปเพราะในช่วงที่ดาวพระอังคารเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนอริมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะดาวพระอังคารที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์อยู่ที่ราศีกรกฎครั้งนี้เนี่ยตามหลักโหราศาสตร์เขาได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าดาวพระจันทร์และดาวพระอังคารเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่ชู้เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคะอยากจะให้คุณระมัดระวังนิดนึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บริสุทธิ์ใจต่อกันใครที่มีคู่มีคนรักเนี่ยอาจจะเกิดการไม่ไว้วางใจกันมีปัญหาเรื่องมือที่3มีเรื่องของการแง่งอนเข้ามาต้องดูให้ดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสมัยก็ไม่ได้ให้น้ำหนักไปในแง่มุมของมือที่3หรือว่าความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เพราะดาวพระอังคารยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยเมื่อดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนอริสมัยก็จะให้น้ำหนักไปที่ด้านการงานมากกว่าชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนหลายๆท่านจึงจะมีความกังวลเกี่ยวกับการงานที่คุณทำนะคะงานมันไม่คืบหน้างานมันไม่พัฒนาคุณต้องทำอย่างไรคุณต้องพยายามมากขึ้นกระตือรือร้นมากขึ้นเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคก็ต้องค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไปทีละจุดไปทีละปัญหานะคะ เรื่องราวทุกเรื่องปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในตัวคุณ ถ้าชาวลัคนาราศีกุมมีการคิดมีการวางแผนได้ดีและรอบคอบแล้ว อุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนั้นคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณจะมีไอเดียมีความสามารถและมีปัญญาในการจัดการอย่างแน่นอน เพราะดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็ง ชาวกุมจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะน้อมนำให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆ เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ